สวัสดีครับเพื่อนๆสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับวันนี้นะครับก็มองมุมใหม่กับประสิทธิเฮดนะครับก็มาเจอเพื่อนๆนะครับตั้งแต่ในตอนเช้าเลยนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวจะให้ดูเวลานะ ว่า เวลาที่ผมคุยกับเพื่อนๆอยู่ตอนเนี้ย เวลาเท่าไหร่นะครับเพื่อนๆ อาจจะดึกสักหน่อยนะครับนี่ก็เวลาประมาณ ตี 4:48นะครับเพื่อนๆก็ มืดอยู่เลยครับ เดี๋ยววันนี้จะเดินทางนะครับเพื่อนๆก็ รอติดตามชมนะครับ ถึงแล้วนะครับสนามบินสุวรรณภูมิ เกียรติ B8 ของเรา B8 นะ เจอกันครับเชียงใหม่ พี่เล็กขึ้นไปบนยอดภูเขาไหม
ขึ้นไปนั่นนู่นนู่นนู่นมันมีวัด
ไหนวัดไหน
นั่น
นี่ใช่ไหม
สำหรับการขึ้นเครื่องเป็นลำดับแรกนะประตูทางออกหมายเลข6ค่ะสำหรับผู้โดยสารที่
ท่าอากาศยานเชียงใหม่ครับ
การเรียกเครื่องตามลำดับไปสายการบินไทยเวทผู้โดยสารทุกท่านเดินทางโดยสวัสดิภาพและมีช่วงเวลาที่ดีไปกับเรา
สนามบินเชียงใหม่ครับเพื่อนๆ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะเดี๋ยว